ยาย ข้าในหยังข้าในหยัง
มาแล้วมาแล้ว โอ้มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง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 เฮ็ดกำลังขึ้นงาม
โอ้ย ไปใส่ไหนยาย
นี่นะจ้านี่นะจ้า
นี่
นี่นี่ไปนี่ไปนี่ป๊า
นี่นี่ โอ
ด้
ย
กำลังขึ้นเป็นจุ่มเลย
งามเนาะ
จ้า มันเลยจ้า
มา มันแล้วค่ะ ยายทักทายพ่อแม่พี่น้องเลยค่ะ พอละเฮ็ดแล้วก็ทักทายกันเลยค่ะ
จ้า ใส่น้ำ
ใส่ขึ้นน้ำนะ
ใส่ขึ้นเด้อจ้า
อ่ะถอยแหน่จักหน่อยจ้า
จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมื้อนี้อีสานสะออนเด้เข้าป่าหาเห็ดที่เก่าเด้อจ้า หม่องเก่าๆนี่ละจ้า
ค่ะ
มันละจ้านี่
พิกัดเก่าพิกัดเดิมเนาะค่ะ
จ้า
อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เสาร์ของวันที่เท่าใดยาย22เนาะ
จ้า
22 สิงหาคม 2567 เขาปลาคือเก่าแล้วค่ะ
จ้า
เขาซุกมือค่ะ
เขาถึงมือแล้วจ้า
มาพอแล้วก็
มาแล้วมื้อนี้
เบิ่งกันค่ะ ว่าแต่สิบ่ออกเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เคยมาหลอกกับมาคือเก่าแล้วค่ะ เบิ่งกันค่ะนี่นี่นี่ปวด
เบิ่งป้าดเขียน
งามอยู่เนาะยายเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เห็ดปวกแดง พร้อมแล้วก็งัดเลยจ้ะยาย โอ้ยงามเนาะ
จ้ะ
ของได้ดินผสมก็ออกดีอยู่เนาะจ้ะ
จ้ะ จุ่มละกำเลยพี่น้อง
งาม ไปต่อเลยจ้ะ อ๋อ
ครับ
เรื่องนี้บ่
อันนี้เพิ่นกัดไว้
กิ้งกือกัดไว้
อืม
กิ้งกือมาหั่นขาไว้โอ้
อ๋อ เสร็จแล้วตัวคนกินอยู่ฮะ
อันนี้หัวหลุด
อืม
ไปแล้วคือยายออก
บ่
แสดงว่าไปแล้ว เดี๋ยวเราออกก่อนนะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ไปจุ่มไปจุ่ม
ไปเลยนะจ้ะ โอ้ ตัวนี้คืองามแท้ <laughs> บานออกคือดอกไม้เลยเนาะ
จ้ะ
ขาเพิ่นกิ้งกือแหนเลยแตกเลย ไป มีอีกหม่องใดบ่
เดี๋ยวอยู่ทาง
ข้างหลังเนาะ
จ้ะ
สี่ดอก โมงยังบ่หมด โอ้ย ปวกยาย ระวังกัด
มด มด
มดลิ้นบ่ มดไฟ ขอออกก่อน กัดเจ็บแท้ๆ ล่ะ ไป เหลืออีกบ่
โอ้ย เหลืออีกบ่ บ่
สองดอกสุดท้ายหมู่นี้จ้ะ มันๆ มันๆ เนาะยายเนาะ
จ้า
ไปเลยแห้งแล้ว ไปค่ะ ไปลุ้นไปลุยกันต่อ สิโชคสิมาอยู่บ่ ไป ให้ตาก แม่นบ่ล่ะ ตาก
ดอกบ่ใหญ่
สองดอกวางนี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ เนาะยายเนาะ
จ้ะ
เบิ่งขา โอ้
ออกห่างๆ ดอกใหญ่ๆ
ห่างๆ ดอกใหญ่ โอ้ ขาเพิ่น เอาเลย โอ้ย ขาใหญ่ดี สามดอก
อืม <laughs> ฮ่าฮ่าไว้ ฮ่าไว้บางใหญ่
ขาใหญ่เลย หมู่นี่จ้ะ <laughs> แห่งเป็นตะลึโตนแห่งเนาะยาย อ๋อคือฝนเนาะยายเนาะ
อืมมันก็ดี
เอองามอยู่ โอ้ยเสียงปวก
เล่นเรื่องกระซุมอยู่ได้ละมั้ง
เนาะ ไม่ใหม่นะ
อืม อืม ดอกนี้จ้ะ
อันนี้ดอกนึง
หลายหมองมองแต่ได้พอแกงอีก
ได้
อีกดอกนึง
ไหน
อืม
แม่นอยู่โอ้
สอง
เก็บไปเติมกันเนาะยายเนาะ เสียงปวก แม่น อุ้ยบ่แม่นเหยียบบ่ น้อยหลายก็บ่เห็น <laughs> งามอยู่ น้อยแต่ดอกเพิ่นเนาะขาเพิ่นยังได้อยู่ค่ะ ขาแข็งอยู่ เสียม <laughs> เสียมยังสิซับบ่ลง โอ้ย ไป อวยเมื่อ มาอวยกลับแล้วมาพอ นี่ค่ะ
ดอกนี้นะ
<laughs> เป็นแบบนี้แล้วยาย ดอกนั้น แบบว่ามีแนวหันคาเพิ่นไว้เนาะ
จ้ะเอาแต่ดอก
มันก็เลยดอกเพิ่นเลยเหี่ยวไปเลย ดึงเอาเลย
ไม่เสียก็ได้แล้ว แต่เอาแต่ที่เอาได้ เอาได้บ่
นี่เด้ดึงได้บ่ เอาแต่ดอกเพิ่นก็ได้
อันนั้นบ่ มา ให้เฮ็ดมาได้มัน
<laughs>
แต่ลายตัวอยู่เด้อ
อวยแล้วเนาะจ้ะได้หลายเติบอยู่พู้น แกงใหญ่หนึ่งพู้นแหล้ว
ก็สิเต็มตา
โอ้นี่เห็นแล้ว นี่ที่ว่าหนูว่า บ่เอา เอาแต่ดอก
ดอกต้นแล้วก็เถา
นี่เด้
เห็ดเถา
ไป ดึงเอาเลยตัวน่ะ กำลังว่าสิอวยเนาะ ไป
หมาน หมานอยู่ เวลาเติบอยู่ดอก
หลายอยู่มื้อนี้ เห็ดฝนบ่ตก ถือว่าหายาก ได้หลายส่ำนี้ อุ้ย สุดยอดยาย
จ้ะ
ไป
ไปเฮา ต่อ ต่อ ต่อ
ต่อหรืออวย
อวย รอ รอหลังอวย
รออวยไปนำเนาะ มายาย มา มา สวยแล้วจ้ะ กลับบ้านเรา
ได้เวลากลับบ้านแล้วเหรอ
ใส่เห็ด
เห็ดกะหมานอยู่พี่น้องเอ้ย
แจ้งออกมาเห็ดได้หลายบ่
ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่มื้อนี้
โอ้ หมานอยู่จ้ะ
ได้อยู่ มื้อได้อยู่
เห็ดแล้งเห็ดแห้ง ฝนบ่ตกเนาะ ถือว่าหมานเติบได้นี่ค่ะ
ได้กินอยู่เด้อจ้ะนี่
แม่นค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ
จ้า
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หมานคือเก่าแล้วพี่น้อง มานี่
มาเลาะซุมื้อ
จ้ะ มาเห็ด เอ้ย
โอ้ย งาม
งามๆ จ้า
บางมื้อก็ฟ้าวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดเนาะค่ะ
จ้า บ่ได้ให้เบิ่งจ้า ฟ้าวเด้อจ้า
ออกสวยกะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยค่ะ
ออกสวยกะ ไปละจ้า ยาย มื้อนี้
พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ มุมเดิมๆ
กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา ได้เวลากลับแล้ว